ครับสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา เอ่อสอนเทคนิคนะครับการใช้ peat moss เนาะ peat moss นี่คือตัวที่ได้จาก กากตะกอนหม้อกรองนะฮะของโรงงานน้ำตาลเนี่ยครับมาหมัก เนาะจน จนมันเซ็ตตัวเย็นตัวแล้วก็ให้ธาตุอาหารที่ดี นะครับต่อพืชโดยตัวของกากน้ำตาลเนี่ยครับกากกากตะกอนหม้อกรองน้ำตาลเนี่ยครับ มันจะมีจุดสำคัญคือเรื่องของ การที่มันมีฟอสเฟตสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเหมาะกับต้นทุเรียนที่เป็นลักษณะของต้นเล็ก นะครับกำลังเจริญเติบโตที่ต้องการเร่งการเจริญเติบโต นะครับวิธีใช้ใช้ peat moss นะครับในการบำรุงบำรุงดินนะ หัวใจมันคือการเร่งทำให้เกิดการแตกรากอ่อนนะฮะในทุเรียนช่วยให้ทุเรียนเติบโตเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานนะครับกรณีที่ทุเรียนทรงพุ่มสวยอยู่แล้วเนี่ยครับ วิธีการใช้ง่ายมากคือเราใช้วิธีการ ตักนะครับใส่ ใส่เป็น ขันหรือเป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับคว่ำลงไปเลยนะครับ อย่าหว่านนะครับการหว่านเนี่ยจะทำให้การซึมการซึมของตัวธาตุอาหารเร็วขึ้น เราจะไม่ได้ประโยชน์จากมันเต็มที่มันจะพึบเดียวแล้วหายไปเลย นะครับตักกองตักกองนะครับ ลักษณะนี้เนี่ย จะทำให้น้ำมันชะมาจะค่อยๆซึม ลงไปในดินนะครับรากก็จะมาดูดอาหารกินได้นะครับ อย่างทรงนี้ประมาณสัก สามเมตรกว่าๆนะครับเราตักสัก หกถึงแปดกองแบบนี้นะฮะรอบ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 โคนพุ่มนะฮะโคนทรงพุ่มนะอย่าไปอย่าไปโคนต้นนะครับนะฮะถ้าโคนต้นไม่ได้ประโยชน์เพราะมันไม่ไม่มีรากเนาะ นะครับเราต้องการทำเพื่อให้เราเลี้ยงรากรากที่เป็นรากอ่อนนะฮะ นะครับใส่ไปเลยครับ เนี่ยใส่ครับคว่ำ คว่ำนะฮะดู ดูจากระยะของ ใบนะครับทรงพุ่มเนี่ยเป็นหลักเนาะเพราะว่าในเชิง ของสันฐานของพืชเนี่ยข้างล่างเลยครับตรงปลายที่เป็น โคน ทรงพุ่มเนี่ยจะมีราก รากที่เป็นรากอ่อนอยู่ นะครับเป็นรากหากินเนาะ นะครับถ้าเราไปใส่ข้างในเนี่ยไม่ไม่มีรากหากิน นะครับไม่เกิดประโยชน์ นี่ครับ วางไปนะครับ ตรงไหนมีน้ำ น้ำถึงเนี่ยใส่ไปเลยครับ นะครับ ไม่ต้องตวงก็ได้เนาะหยอดอย่างนี้ครับหยอดเป็นกองเป็นกองเป็นกองไว้นะครับ หรือจะให้ละลายเร็วเร็วช้ากว่านี้เนี่ยก็ใช้วิธีขุดหลุมฝังก็จะทำให้ มันละลายช้าช้าลง นะฮะ พอดีกับความต้องการของพืชนะครับ เนี่ย หยอดไปนี้นะครับ หยอดเป็นกองเป็นกองนะครับ หลายๆคนไม่เข้าใจไปหว่านหว่านนี่ไปหมดครับเจอน้ำเจอน้ำฝนเจอน้ำที่เราลดแป๊บเดียวหายหมดแล้วครับของดีของดี หายลงไปในดินหมดนะครับพืชกินไม่ทันก็เสียเปล่า นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยหวานอย่างเงี้ยครับ ต้นไซส์นี้ใช้สักกระสอบหรือสองกระสอบก็พอครับ เดี๋ยวรากรากพืชจะแตกออกมาใหม่แล้วก็วิ่งเข้าไปหากินนะฮะโดยไปดูดซับธาตุอาหารจากตัวพิทแมสเนี่ยครับ จะทำให้ต้นเนี่ยครับ แตกรากแขนงเยอะหากินเร็วขึ้น ส่งผลให้ต้นโตเร็วขึ้น นะครับ